ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับฝากกดติดตามช่องทนายณัฐในช่อง YouTube ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายให้กับประชาชนนะครับ วันนี้ครับ มีคำด่าที่ผมรวบรวมมาได้ข้อยุติแล้วว่าคำด่าต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทำให้คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้อับอายเนาะแล้วก็เลยเป็นเรื่องฟ้องกันถึง คดี มีคำพิพากษาศาลฎีกาได้เป็นข้อยุติมาแล้วซึ่งผมได้รวบรวมไว้แล้วนะครับ ต้องขอชี้แจงนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะพูดคำต่างๆเหล่านี้เนี่ยน้องๆหนูๆที่รับฟังอยู่นะครับอย่านะพี่ทนายขอเน้นว่าอย่าเอาไปพูดอย่าเอาไปด่ากันเพราะมันเป็นคำพูดที่หยาบคายไม่สุภาพนะครับ นะฟังไว้ด้วยนะครับแต่คำพูดเหล่านี้เนี่ยเราต้องพูดกันตรงๆในแง่ของข้อกฎหมายเพื่อทำให้มันเข้าใจชัดเจนเนาะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะครับถ้ากำลังรับชมอยู่ก็ บอกน้องๆช่วยดูแลด้วยว่าอย่าเอาคำพูดเหล่านี้ไปด่ากันเนาะครับยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างที่ว่าได้ข้อยุติแล้วก็คือว่าอีดอกอีเหี้ยอีสัตว์ อีควายอีตอแหลไอ้ระยำไอ้เบื้อกไอ้ตัวแสบไอ้หน้าโง่ เฮงซวยเฮงซวยนี่ได้ยินกันบ่อยเลยนะครับนึกอะไรไม่ออกก็ด่ากันไอ้เฮงซวย ผู้หญิงต่ำๆผู้หญิงชั่วๆผู้หญิงชั่วๆเป็นฎีกาของปี58แล้วก็จะมีกะหรี่เนี่ยถ้าผู้หญิงอีกฝ่ายได้ยินเนี่ยโอ้โหมันเจ็บแสบถึงทรวงเลยครับอย่าไปด่าเขานะ แล้วก็มีมารศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย นะแต่ข้อเท็จจริงหรือว่าคำพูดต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราเวลาเข้าไปในคดีเวลาถูกฟ้องเนี่ยนะครับก็ต้องดูพฤติการ ดูข้อเท็จจริง ดูรายละเอียดของพยานบุคคลต่างๆแวดล้อมเข้ามาในคดีด้วยนะครับ เมื่อเกิดปากลั่นมือลั่นเกิดไปด่าเขาอย่างเงี้ย จะเข้าข่ายผิดคดีอาญามาตราไหนบ้างยกตัวอย่างเช่น326ดูหมิ่นซึ่งหน้า ดูหมิ่นด้วยการ328ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา393 397ดูหมิ่นต่อหน้าธารกำนัลเห็นไหม ความผิดทางอาญานี่มีอยู่หลายมาตราเลยนะแต่ว่าคำด่าของเราอย่างเงี้ยมันต้องด่าไปยังบุคคลที่3ทำให้บุคคลที่3เนี่ยเขารับรู้ว่าไอ้คนที่เราด่าไอ้ผู้ถูกกระทำเนี่ย มันเป็นคนไม่ดีมันอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เสื่อมเสียค่าไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเขาเนี่ยต้องมีการเผยแพร่ยังบุคคลที่3ด้วยนะครับถึงจะถือว่าเป็นความผิดนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงกรณีของการโพสต์หมิ่นประมาทโพสต์ดูหมิ่นในช่องของโซเชียลในช่องของ Facebook ในช่องของ LINE ใน Instagram อะไรต่างๆนะ ผมจะเอาแค่คำพูดที่ว่าพูดกันต่อหน้าไปยังบุคคลที่3ทำให้บุคคลที่3รับรู้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปถ้ามีเวลานะครับจะมาลงคลิปเรื่องโพสต์โฆษณาโพสต์หมิ่นประมาทกันใน Facebook ในกลุ่มในหน้าเพจต่างๆอะไรพวกนี้นะครับให้ฟังนะครับ หวังว่าคงจะทำความเข้าใจได้นะครับลองฟังซ้ำๆดูนะครับแล้วก็หนูๆอย่าเอาคำพูดเหล่านี้ไปพูดนะครับเป็นกรณีศึกษาเพียงเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้